ย้ำเข้าไว้ครับ ขยี้ขยี้ตีขยี้ขยี้ครับผมตีย้ำย้ำ ในแนวป่านะครับ ตอนนี้ปลามันน่าจะหลบป่ามาแล้วครับผม หืมหืมหืมกัดแล้ว อืม อยู่ไหมเนี่ยอยู่ครับผมเฮ้ยหลุด โอ้ยดิ้นหลุด ติดหญ้า ติดหญ้าถึงจะดิ้นหลุด ไม่น่าใจเย็นเลย เนี่ย ปัดโถช่างมันครับ เอออันนี้ มันดิ้นหลุดเองนะครับ ช่วยไม่ได้ อืม เอาใหม่เอาใหม่ ดิ้นหลุดเป็นปลาเรื่องปกติเนาะ ไม้เดียวกัดเลย เอายอดไม้ครับผม เป้าหมายของเราสุดยอดนะครับยอดไม้ หืม เหมือนจะมีดันน้ำมาอีกแล้วครับผม หืม กัดผิดนะครับ กัดผิดนะครับ ไปไหนแล้ว กัดหรือโฉบผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูเขาเมื่อกี้นะหันหลังเขาพอดีเลย ตัวที่รู้ว่าใหญ่ใหญ่นะครับ อืม มา มา อืม ตัวเล็ก กัดแล้ว อืม โอ้ยไม่รอดนะครับ กัดอยู่ตรงนี้ กัดอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่ กัดข้างหน้า มองไม่ค่อยเห็น มองไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องเมื่อกี้ กัดเรื่อยๆนะครับ โชคดีก็คือว่า มันมีเป็นเป็นหมายที่รกนะครับ แล้วก็ ปลามันออกมากัดเรื่อยๆนะครับ ตีตื้อๆหน่อย มีไซส์สวยนะครับนี่ครับ ไซส์สวยครับผม กัดเป็นเม่นนะครับเนี่ย เม่น เม่นยางแคะนะครับ เรียกเม่นแคะก็ได้ครับ เรียกเม่นยางก็ได้ครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ว่านี่ครับ เป็นเหยื่อที่ เด็ดมากตอนนี้ ก็วัดปลาติดง่ายมากครับผม ขอให้กัดนะครับ บอกแค่คำเดียว นี่ครับ โอกาสได้สูง มิดอีกแล้วครับผม ก็เป็นเหยื่อที่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทรงเนี้ยปลามันชอบ ชอบเป็นพิเศษเลย แล้วก็วัดติดดีเป็นพิเศษกันครับผม กับเม่นยางครับผม โอเคครับผมรู้เรื่อง พกไว้ครับ ไม่ผิดหวัง <laughs> ดูเอาครับ เยอะไม่เยอะ โอเคครับผม มันต้องสุดยอดอยู่แล้ว เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ ก็ลองมุมนี้กันบ้าง ออกมาเรื่อยๆครับปลา ปลาอยู่ในป่าน่าจะเยอะมาก อืม ดันน้ำตามมาครับ ปลามันจะอยู่ใต้หญ้านั่นแหละ จะออกมากัดก็ นะครับแวบๆแล้วก็เข้าไปในป่าอีก กัด อืม กัดกัดแล้ว เหมือนดันน้ำอยู่แล้วครับ อึ๊บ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  ครับผม กัดเรื่อยๆครับก็ตีเรื่อยๆก็มีกัด ปะปลายครับก็ อาศัยแบบ ตีวนไปวนมาครับออกมากัดอุ้ยเจ็บเจ็บไม่เจ็บ ปลายังไม่เจ็บเลยเราก็ไม่เจ็บ อ้าว เนี่ยครับ เม่นแคระนะครับนี่ครับ เต็มปากเลยครับ ก็ถ้ากัดปุ๊บเนี่ย สามารถวัดได้เลยหรือไม่ส่งสายนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับตามสถานการณ์ครับคือเราไม่จำเป็นต้องส่งในตลอดครับบางทีต้องดูหมายด้วย หมายหน้าส่งเปล่าหรือมันกัดอะไรแบบกัดแล้ววิ่งๆครับก็ไม่สมควรที่จะส่งนานนะครับ เดี๋ยวจะเอาไม่ขึ้น โอเคครับผมเม่นยางแคะนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม ก็ได้ทุกไซส์ได้ทุกตัวครับผม วัดเป็นติด บอกแล้วไว้ใจได้ครับผม สุดยอดมากครับผม <laughs> นี่ก็สี่ห้าโลแล้วครับเนี่ย ของมันต้องมี